วงจรโอเคแล้ว เราก็มาทำการเอาเข้านะครับ อ่า ปกตินะครับ อ่า อ่า โอเคนะครับ อ่า เข้าไปแล้วนะครับ อืม เข้าไปแล้ว ประกอบเลยนะครับทุกคน ประกอบเลยนะ อ่า อุปกรณ์ไม่มีอะไรเสียแล้ว เปลี่ยนแค่เทอร์โมฟิวส์แล้วก็ทำการประกอบ รูนี้นะครับ รูนี้ อ่า อ่า รูนี้รูน็อตนะครับ อืม เป็นรูขันน็อตต้องใส่ให้ตรงกันนะครับ แล้วเราก็ขันเข้าไปนะครับผม อืม เราทำให้ตรงนะครับ อืม ทำให้ตรงรูนะครับ อืม พอตรงรูแล้วเราก็เอาน็อตเข้าไปก่อนนะครับ อืม ก็เข้าไปได้ครึ่งหนึ่งนะครับ เอ่อ โอเค อ่ะ ได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ เราก็ทำการดันเข้าให้เข้าล็อกนะครับ อืม ดันให้เข้าล็อกนะครับผมทุกคน อ่า โอเค เข้าล็อกแล้วนะครับ อ่า เราก็ขันเข้าไป อ่า ขันน็อตเข้าไปให้แน่นปกตินะครับ ตึงๆมือนะครับ อืม อย่าขันแน่นมากนะครับ อ่า โอเคครับทุกคน หันขึ้นมาเลยนะครับผม อ่า คราวนี้เราจะมาดูกันนะครับผม ว่าหม้อหุงข้าวตัวนี้ที่เราเปลี่ยนเทอร์โมฟิวส์ไป อาการไฟไม่เข้า เราเช็คดูว่าเทอร์โมฟิวส์มันเสีย อ่า หรือว่ามันจะได้โอเคไหมนะครับ ผมจะลองดูนะครับ คือการ คือการเสียบปลั๊กแล้ว ไฟมาแล้ว ผมจะทำการเสียบนะครับ ตูดหม้อหุงข้าวนะครับ เสียบปุ๊บเข้าไป อ่า เสียบเข้าไปไฟต้องมาครับทุกคน อ่า ไฟต้องมาครับ อืม ถ้าเสียบเข้าเข้าไปแล้วไฟต้องมานะครับ อ่า โอเค ไฟมาแล้วนะครับ ทุกคน ไฟมาแล้วนะครับ อ่า อ่า เนี่ยนะครับ อ่า ไฟมาแล้วนะครับ อ่า โอเค ไฟมาแล้วนะครับ อ่า อันนี้ไฟอุ่น อ่า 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 ไฟอุ่นมานะครับ อ่า อ่า มาครับ ไฟอุ่นแล้วก็ไฟหุงนะครับ มา ไฟหุงก็มานะครับ สีแดงนะครับ อ่า สีแดงเวลาผมกดนะครับ อ่า อ่า สีแดงขึ้นมาแล้วนะครับผม อ่า โอเค สีแดงนะครับ ขึ้นมาแล้ว ก็สรุปว่าใช้ได้แล้วนะครับ เทคนิคนี้ก็เป็นเทคนิคที่โอเคครับผมใช้ได้นะครับ โอเคครับ อ่า ร้อนนะครับ ร้อน ร้อน ร้อนนะครับ ร้อน ร้อน อ่า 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 จับนานไม่ได้ครับ ร้อนเลยนะครับ อ่า ร้อน ร้อนจริงนะครับ ติดแล้วนะครับ เราก็ทำการทำเสร็จเรียบร้อยนะครับ อ่า โอเคครับ หม้อหุงข้าวนะครับผม หม้อหุงข้าวรุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่นของรุ่นจีนนะครับ เป็นหม้อหุงข้าวจีน อ่า ทั่วไปนะครับ อ่า ก็จะไม่ยุ่งยากนะครับ ซ่อมง่ายนะครับผม ซ่อมง่าย ซ่อมง่ายนะครับ ทุกตัวครับ อ่า วงจรไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนนะครับ หม้อหุงข้าวมีวงจรเดียวกันหมดนะครับผม อ่า ไม่แตกต่างกันมากนะครับผม อ่า โอเคครับ สรุปแล้วนะครับ หม้อหุงข้าวชุดนี้ก็สรุปว่าเป็นอาการเสียที่เทอร์โมฟิวส์นะขาดนะครับ เทอร์โมฟิวส์ขาดนะครับ เราก็จะการเปลี่ยนเทอร์โมฟิวส์นะครับ เทอร์โมฟิวส์ อ่า สิบแอมป์นะครับผม เทอร์โมฟิวส์สิบแอมป์นะครับ อ่า เทอร์โมฟิวส์สิบแอมป์นะครับ อืม เทอร์โมฟิวส์สิบแอมป์ แล้วก็ไฟสองร้อยห้าสิบโวลต์นะครับผมอืม อุณหภูมิหนึ่งร้อยหกสิบห้าองศานะครับอ่าของเทอร์โมฟิวเป็นอันว่านะครับเสร็จสิ้นแล้วนะครับผม เสร็จสิ้นแล้วนะครับหม้อหุงข้าวตัวนี้นะครับเป็นว่าเสร็จสิ้นแล้วนะครับนำไปหุงได้ปกติเลยนะครับผมไม่มีอะไรเสียมากมายนะครับผมอ่า เปลี่ยนงบไม่เกินยี่สิบบาทนะครับแค่นี้นะครับหม้อหุงข้าวเราจะได้ไม่ต้องไปซื้อใหม่นี่แหละครับคือเทคนิคง่ายๆที่เราไม่ต้องทิ้ง อ่า อ่าเราเสียงบประมาณเทอร์โมฟิลไม่เกินยี่สิบบาทเราก็ได้ใช้หม้อหุงข้าวตัวเดิมที่คุณภาพดีแล้วนะครับผมก็จบแล้วนะครับ ก็ขอบพระคุณนะครับที่ ที่ดูมาตั้งแต่ต้นจนจบนะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนที่ตั้งใจฟังตั้งใจดูอ่าศึกษาจริงจังนะครับอ่าก็ขอให้ประสบความสำเร็จในการ ซ่อมนะครับผมอ่า ถึงมันจะไม่ยากหรือว่ามันไม่ง่ายนะครับแต่ผมก็จริงใจที่จะสอนนะครับผมสำหรับใครที่ไม่ชอบนะครับก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับผมหลังจากนี้ขอให้ทุกคนโชคดีครับ สวัสดีครับ